สวัสดีค่ะนักเรียนในคาบที่แล้วนะคะ เราก็ได้เรียนรู้เรื่องการเปรียบเทียบจำนวนเต็มกันไปแล้วใช่ไหมคะ ในวันนี้นะคะครูจะมาสอนการบวกจำนวนเต็มค่ะ การบวกจำนวนเต็มทำยังไงไปดูกันเลย การบวกจำนวนเต็มบวกด้วยจำนวนเต็มบวกสามารถใช้เส้นจำนวนแสดงการหาผลบวกโดยการนับไปทางขวาได้นะคะ ก็คือเราจะใช้เส้นจำนวนแล้วนับไปทางขวากรณีที่มันเป็นจำนวนเต็มบวกกับเต็มบวกเท่านั้นนะ เราจะนับไปทางขวานะคะ ยังไงมาดูกันสมมุติครูมีเลข3กับ2ซึ่งทั้ง3กับ2เนี่ยก็ต่างเป็นจำนวนเต็มบวกด้วยกันทั้งคู่เลย ครูก็จะสร้างเส้นจำนวนขึ้นมานะคะ จากนั้นครูก็เริ่มต้นที่0แล้วนับไปทางขวานะคะ เริ่มจาก0แล้วนับไปทางขวาเท่าไหร่ก็ต้องดูที่ตัวตั้งนะคะ ตัวตั้งเป็นเลข3ครูก็จะนับไปทางขวา 1 2 3 นะคะ แล้วครูก็จะไปหยุดตรงเลข3ก่อน จากนั้นครูก็นับไปทางขวาอีก2นะคะ ก็เป็น 1 2 คำตอบก็คือ 5 นั่นเองค่ะ ลองทำดูนะคะ จงหาผลบวกของ3บวก3นะคะ กับ2บวก5นะครูขอเฉลยของ3บวก3ก่อนนะ อันดับแรกก็จะต้องเขียนจำนวน เขียนเส้นจำนวนก่อนนะคะ จากนั้นเราก็เริ่มต้นที่0เสมอนะ แล้วนับไปทางขวานะคะ เพราะว่าทั้งสองเลขนี้เป็นจำนวนเต็มบวกเลยทั้งคู่เลยนะ นับไปเท่าไหร่ นับไป3ช่องค่ะ 1 2 3 เราก็จะมาลงตรงเลข3ตรงนี้ จากนั้นนับต่อไปอีก3ค่ะ 1 2 3 นะคะ คำตอบก็คือ6นั่นเองค่ะ เรามาดูข้อที่2นะคะ สเต็ปแรกเหมือนเดิม เขียนเส้นจำนวนค่ะ จากนั้นเริ่มต้นที่0แล้วนับไปทางขวากี่ช่องเอ่ย 2ช่องนะคะ 1 2 จากนั้นนับต่อไปอีก5ช่องค่ะ 1 2 3 4 และ 5 คำตอบเราจะได้เป็น 7 ค่ะ ง่ายใช่ไหมไปดูกันต่อเลย ต่อไปนะคะ เมื่อสักครู่นี้เป็นการบวกจำนวนเต็มบวกกับจำนวนเต็มบวกแล้วใช่ไหม ต่อไปเราจะมาเรียนรู้เรื่องการบวกจำนวนเต็มลบกับจำนวนเต็มลบนะคะ เราจะใช้เส้นจำนวนเหมือนเดิมแล้วนับไปทางซ้ายแทนนะ ไม่นับไปทางขวาแล้วนะ เราจะนับไปทางซ้ายแทนนะคะ ยกตัวอย่างเช่นผลบวกของลบ3กับ2นะคะ สังเกตว่าทั้งคู่ต่างเป็นจำนวนเต็มลบทั้งคู่เลย เราก็เลยจะเขียนเส้นจำนวนแล้วนับไปทางซ้ายนะคะ เริ่มต้นที่0เหมือนเดิม นับไปทางซ้ายกี่หน่วยเอ่ย 3 หน่วยนะคะ เริ่มเลย 1 2 3 นะคะ เราก็จะมาจบที่ลบ3ก่อน จากนั้นเราก็นับต่อไปทางซ้ายอีก 2 นะคะ เริ่มเลย 1 2 นะคะ คำตอบของเราจะได้เป็นลบ5ค่ะ ลองทำดูนะคะ ในข้อที่ 1 กับข้อที่ 2 นะคะ ให้เวลา 1 นาทีค่ะ
A few moments later.
เฉลยนะคะ จงหาผลบวกของลบ3บวกลบ3ค่ะ อันดับแรกนะคะ เราจะต้องเขียนเส้นจำนวนขึ้นมาก่อน จากนั้น เราก็นับไปทางซ้ายโดยเริ่มต้นที่0นะคะ นับไปทางซ้าย3หน่วยค่ะ เราจะได้มาหยุดอยู่ตรงลบ3ก่อน แล้วนับต่อไปทางซ้ายอีก3ค่ะ 1 2 3 นะคะ เราก็จะได้คำตอบเป็นลบ6ค่ะ ในข้อที่2ก็เช่นเดียวกันนะคะ เราจะเขียนเส้นจำนวน จากนั้นเริ่มต้นที่0แล้วนับไปทางซ้ายนะคะ 2 หน่วยนะ 1 2 เราจะไปหยุดที่ลบ2ก่อน จากนั้นเราก็นับต่อไปทางซ้ายอีก5หน่วยค่ะ 1 2 3 4 และ 5 คำตอบเราจะได้เป็นลบ7นั่นเองค่ะ คำถามนะคะ ฝากไว้ให้คิดนะ การบวกจำนวนเต็มที่มีค่ามากๆ ถ้าเรายังใช้เส้นจำนวนอยู่เนี่ย ยังเหมาะสมไหมนะคะ ใช้เวลามากเกินไปไหม ถ้าเราบวกในเลขที่มันมากๆนะคะ คำตอบก็คือไม่เหมาะสมนั่นเองค่ะ การใช้เส้นจำนวนนะคะ ควรที่จะเป็นการบวกจำนวนเต็มที่เลขมันน้อยๆ ใช่ไหมคะ ไม่มากจนเกินไป ถ้ามากมันก็จะทำให้เสียเวลา ดังนั้นเราจึงคิดค้นการบวกจำนวนเต็มอีกหนึ่งวิธีค่ะ ไปดูกันเลย เป็นวิธีไหน เป็นวิธีการใช้ค่าสัมบูรณ์นะคะ ก่อนอื่นนักเรียนต้องมารู้ว่าค่าสัมบูรณ์หมายถึงอะไรก่อนนะคะ ค่าสัมบูรณ์ของจำนวนเต็มจำนวนหนึ่งก็คือระยะที่จำนวนเต็มจำนวนนั้นอยู่ห่างจากศูนย์บนเส้นจำนวนนะคะ เอาง่ายๆก็คือถ้าพูดง่ายๆคือค่าสัมบูรณ์คืออะไร ค่าสัมบูรณ์ก็คือระยะจากตัวเลขนั้นที่ห่างจากศูนย์อยู่เท่าไหร่ ยกตัวอย่างเช่น ค่าสัมบูรณ์ของ 3 เขาถามแบบนี้หมายความว่าเขาอยากรู้ว่า 3 ห่างจาก 0 กี่หน่วย 3 ห่างจาก 0 กี่หน่วย อันดับแรกเราก็ต้องวาดเส้นจำนวนก่อนใช่ไหมคะ จากนั้นเราก็เริ่มนับเลยว่าเลข 3 ห่างจาก 0 กี่หน่วย ปรากฏเราจะได้ 3 หน่วยใช่ไหมคะ เราก็เลยตอบไปเลยว่าค่าสัมบูรณ์ของ 3 เท่ากับ 3 นั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ จงหาค่าสัมบูรณ์ของลบ3 ความหมายของคำถามนี้เขากำลังถามเราว่าลบ3ห่างจาก 0 อยู่กี่หน่วย เราก็เลยว่าเส้นจำนวนขึ้นมาแล้วเราก็เริ่มนับจาก 0 ค่ะ ไปยังลบ3ว่าห่างจาก 0 กี่หน่วย 1 2 3 เพราะฉะนั้นลบ3ห่างจาก 0 อยู่ 3 หน่วย เราก็เลยตอบว่าค่าสัมบูรณ์ของลบ3เท่ากับ 3 สังเกตได้ว่า ค่าสัมบูรณ์ของ 3 ก็ได้ 3 ใช่ไหมคะ ค่าสัมบูรณ์ของลบ3ก็ได้ 3 แสดงว่าค่าสัมบูรณ์ของ 3 กับค่าสัมบูรณ์ของลบ3มีค่าเท่ากัน ก็คือ 3 นั่นเองค่ะ จากตัวอย่างที่ 1 กับ 2 เมื่อสักครู่นี้นักเรียนจะเห็นได้ว่าการบวกกันของจำนวนเต็มลบ เราสามารถใช้การนับต่อได้ใช่ไหมคะ เช่นเดียวกับการบวกกันของจำนวนเต็มบวกเลย เพียงแต่เป็นไปในทางทิศตรงกันข้ามกันนะคะ การบวกจำนวนเต็มลบด้วยจำนวนเต็มลบมีหลักการง่ายๆก็คือ ให้นำค่าสัมบูรณ์ของจำนวนเต็มลบทั้งสอง มาบวกกันก่อน แล้วตอบเป็นจำนวนเต็มลบยกตัวอย่างเช่น ลบ15บวกกับลบ17เราจะใช้ค่าสัมบูรณ์แทนแล้วนะคะ เราจะไม่ใช้เส้นจำนวนแล้ว เพราะสังเกตว่าเลขมันเยอะขึ้นแล้วใช่ไหม เราก็ ทำแบบนี้ก่อนเลยนะคะ เอาค่าสัมบูรณ์มาใช้นะ ค่าสัมบูรณ์ของลบ5เท่ากับ15 ค่าสัมบูรณ์ของลบ17เท่ากับ17นะคะ เราก็เอา15บวก17เลย แล้วติดลบไว้ด้านหน้า เดี๋ยวเราจะตอบเป็นจำนวนเต็มลบ และเราก็จะตอบเป็นลบ32นั่นเองค่ะ มาดูอีกหนึ่งตัวอย่างนะคะ เพื่อสร้างความเข้าใจ ครูให้ลบ30บวกกับลบ25แล้วค่อยไปบวกกับลบ12แนะนำให้ทำในวงเล็บก่อนนะคะ ใครยังไม่ถนัดให้ทำในวงเล็บตัวนี้ก่อนนะคะ ทำเหมือนเดิมเลยให้เอาลบออกมาด้านหน้า แล้วเอา30ไปบวกกับ25นะคะ เราก็จะได้เป็นลบ55แล้วเอามาบวกกับลบ12ลบจำนวนเต็มลบเหมือนกันทั้งคู่เลย เพราะฉะนั้นเราจะได้เป็นลบ55บวกกับ12ก่อนนะคะ แล้วเราจะตอบเป็นติดลบก็คือลบ67นั่นเองค่ะ เป็นโจทย์ปัญหาขึ้นมาเล็กน้อยนะคะ นักเรียนลองคิดดูนะ เขาบอกว่าขณะที่นักข่าวคนหนึ่งบังคับโดรนขึ้นไปในแนวดิ่ง ซึ่งสูงจากพื้นดิน 5 เมตร เพื่อบันทึกภาพเหตุการณ์ทางอากาศ เขาพบว่าภาพที่บันทึกได้ยังเห็นเหตุการณ์ไม่สมบูรณ์ เขาจึงบังคับโดรนขึ้นไปอีกในแนวดิ่งอีก 7 เมตร อยากทราบว่าขณะนี้โดรนอยู่สูงจากพื้นดินเท่าไหร่นะคะ ขึ้นไปอีกนะ ขึ้นไปอีกก็ต้องเป็นการบวกใช่ไหมคะลองคิดดูนะ เฉลยนะคะก็คือ 5 บวก 7 เท่ากับ 12 นั่นเอง เขา ขณะนี้โดรนอยู่สูงจากพื้นดิน 12 เมตรนั่นเองค่ะ อีกหนึ่งตัวอย่างนะคะ เต่าตัวหนึ่งว่ายน้ำอยู่ที่ระดับลบ50 เมตรจากระดับน้ำทะเล และปลาขวานตัวหนึ่งว่ายน้ำอยู่ที่ระดับลบ240 เมตรจากระดับของเต่า จงหาว่าปลาขวานตัวนี้อยู่ที่ระดับเท่าไรจากระดับน้ำทะเลนะคะ อันดับแรก ครูก็จะวาด ทะเลขึ้นมาก่อนนะ ซึ่งครูจะให้ระดับน้ำทะเลเป็น0 เมตรนะคะ เขาบอกว่าเต่าตัวหนึ่งว่ายอยู่ที่ระดับลบ50 เมตรจากระดับน้ำทะเล เครื่องหมายลบกำลังบอกว่าเขาลดลงมาจากระดับน้ำทะเลอยู่ 50 เมตรนั่นเอง นี่นะคะ แล้วจากนั้นก็มีปลาขวานว่ายเข้ามาอยู่ในระดับลบ240 จากระดับของเต่า แสดงว่า ปลาขวานตัวนี้นะคะ ก็จะต้อง อยู่ต่ำกว่าเต่า 240 เมตรนั่นเองนะคะ เครื่องหมายลบเป็นการบอกว่ามันอยู่ต่ำกว่า เขาถามว่าอะไร เขาถามว่าปลาขวานตัวนี้อยู่ที่ระดับเท่าไรจากระดับน้ำทะเลนะคะ ปลาขวานตัวนี้อยู่ที่ระดับเท่าไรจากระดับน้ำทะเล แสดงว่าก็ต้องรวม 50 ไปด้วยใช่ไหมคะ เราก็เลยคิดเป็น เอาลบ50 บวกกับลบ240 แล้วเราก็คิดโดยการใช้ค่าสัมบูรณ์เหมือนเดิมนะคะ โดยการเอา 50 บวก 240 ก่อนแล้วตอบเป็นติดลบค่ะ เราจะได้เป็นลบ 290 นะคะ ตอบได้เลยนะคะว่าปลาขวานตัวนี้อยู่ที่ระดับ ลบ290 เมตร จากระดับน้ำทะเลค่ะ สรุปนะคะ วันนี้เราได้เรียนเรื่องการบวกจำนวนเต็มไปแล้วใช่ไหมคะ มันก็จะมีการบวกจำนวนเต็มโดยการใช้ ค่าสมบูรณ์ แล้วก็การใช้เส้นจำนวนนะคะ ซึ่งการใช้เส้นจำนวนเนี่ย จะเหมาะสำหรับเลขที่มันน้อยๆนะคะ แต่ถ้ามัน เลขมันเริ่มเยอะขึ้นนะคะ แนะนำให้ใช้เป็นการบวกโดยการใช้ค่าสัมบูรณ์แทนนะคะ ซึ่งการบวกจำนวนเต็มลบด้วยจำนวนเต็มลบเนี่ย เราจะนำค่าสัมบูรณ์ของจำนวนเต็มลบทั้งสองเนี่ยมาบวกกัน แล้วตอบเป็นจำนวนเต็มลบนะคะ วันนี้เราก็ได้เรียนเรื่องการบวก จำนวนเต็มไปแล้ว 2 วิธีด้วยกันนะคะ ครูขาแล้วมีวิธีอื่นอีกไหมที่นอกจาก 2 วิธีนี้มีนะคะ ยังไงเราก็จะมาติดตามกันในคาบต่อไปสำหรับวันนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ
So empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking.